Lakoi Dota2 สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 ของการควบคุมยูนิตหลายตัวนะครับ คลิปนี้เราจะมาลงลึกกันเลยว่าการควบคุมยูนิตหลายตัวเนี่ยมีวิธีการเซตปุ่มลัดยังไงบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ เจาะลึกเป็นกรณี แต่ละฮีโร่ที่ต้องใช้ไปเลยว่า เล่นยังไงนะครับ สำหรับวิธีแรกนะครับ ผมอยากแนะนำให้รู้จักกับปุ่มลัด 2 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มนี้เลือกยูนิตที่ควบคุมทั้งหมดสำหรับของผมเซตไว้ที่เลข 3 นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งคือเลือกยูนิตอื่นๆทั้งหมด ของผมเซตไว้ที่เลข 2 นะ ในที่นี้ยูนิตอื่นทั้งหมดก็คือตัวที่คุณคุมอยู่ที่ไม่ใช่ฮีโร่ตัวหลักคุณนะครับ มันก็จะเลือกให้คุณพร้อมกันหมดเลย เลข 2 นะครับ บอกก่อนเลยว่าสำหรับไอ้เลข 1 2 3 เนี่ย คุณสามารถเซตเป็นปุ่มอื่นได้นะครับ ไม่ต้องมาเซต 2 3 ตามผม แต่ในคลิปเนี่ยเพื่อให้มันง่ายต่อผมด้วย แล้วก็ง่ายต่อท่านผู้ชมด้วยก็คือเดี๋ยวผมจะพูดว่ากด 2 กด 3 อ้างอิงตามนี้ไปเลยแล้วกันครับ โอเค มาดูตัวอย่างกัน อันนี้ผมกด 1 นะครับ คือผมเลือกฮีโร่ตัวเองนะครับ แล้วพอผมกด 2 ปุ๊บ มันก็จะไปเลือกหมี Spirit Bear แล้วพอผมกด 3 ก็เลือกทั้ง 2 ตัว แค่นี้เองครับ กด 2 กด 3 กด 2 กด 3 ต่อเนื่องกันไปเลยสำหรับวิธีที่ 2 ผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับปุ่มแท็บนะครับผม ปุ่มแท็บเนี่ยใช้อาการที่เวลาคุณควบคุมยูนิตหลายตัวพร้อมๆกันน่ะ แล้วคุณต้องการจะกดสกิลแยกของยูนิตแต่ละตัวโดยที่ไม่ต้องการเสียการควบคุมการเดินไป คุณก็สามารถกดแท็บเพื่อสลับตัวได้แบบนี้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติผมกดสกิล 2 ของพ่อหมีนะครับ แล้วผมกดแท็บแล้วกดสกิล 3 ที่ลูก คุณเห็นไหมว่าผมกดสกิล 2 ตัวได้โดยที่ มันไม่โดนขัดจังหวะนะ แล้วก็วิธีที่ 3 นะครับ ในการควบคุมยูนิตหลายตัวก็คือคีย์ลัดของการตั้งกลุ่ม ก็คืออันนี้ Control Group นะครับ ของผมเนี่ย จะมีกลุ่ม 1 ผมตั้งไว้ที่เลข 4 กลุ่ม 2 ผมตั้งไว้ที่เลข 5 แล้วก็กลุ่ม 3 ผมตั้งไว้ที่เลข 6 จริงๆในกลุ่มทั้งหมดเนี่ยมันมีได้ถึง 10 กลุ่มเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆของผมเนี่ยตั้งไว้แค่ 3 อันเอง แค่นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างอันนี้นะครับ ผมต้องการอยากจะ จัดกลุ่ม 2 ตัวนี้ ให้อยู่ด้วยกัน ผมก็ทำด้วยการรวบ 2 ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วกด Ctrl ค้างไว้ตามด้วยเลข 4 ทีนี้ผมจะได้กลุ่ม 1 ละ shortkey คีย์ลัดคือปุ่ม 4 ทีนี้ผมอยากได้อีกกลุ่มหนึ่งเป็น2ตัวนี้ ผมก็รวบแล้วกดเลข 5 Ctrl 5 ปั๊บ ผมได้ละ กลุ่มที่ 2 คือปุ่ม 5 นะ ผมก็จะสามารถสลับการควบคุม 2 กลุ่มนี้ได้อย่างอิสระโดยการกดเลข 4 คุม 2 ตัวนี้ กดเลข 5 คุม 2 ตัวนี้ โอเค ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยคุณก็สามารถ tab สลับแต่ละตัวได้ตามปกติ ข้อดีของการจัดกลุ่มครับคือคุณสามารถเลือก ตัวที่คุณต้องการคุมได้อย่างอิสระนะ แล้วก็ผูกเข้ากับคีย์ลัดปุ่มไหนก็ได้ที่คุณต้องการ แต่ทีนี้ข้อเสียคือเวลา ยูนิตที่คุณตั้งกลุ่มไว้ตายครับ คุณจะต้องตั้งใหม่ อันนี้เป็นทำให้การจัดกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ อย่างเช่นนะ ผมเอา creep ตัวนี้ไปตายนะ โอเค แล้วผมจับใหม่ ทีนี้ creep ตัวใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มละเนี่ย4 5 4 5 ผมก็ต้องตั้งใหม่ ถ้าผมอยากให้อยู่ในกลุ่ม อันนี้ครับคือข้อเสียของการจัดกลุ่ม จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการตั้งปุ่มลัดในแต่ละแบบนะครับ ที่เกี่ยวกับการ คุมยูนิตหลายตัวนะครับ part 2เดี๋ยวจะมาดูกันว่า วิธีในการคุมยูนิตหลายตัวในแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการคุมที่ basic ที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ ไปขั้น advance การคุมตัวในแบบที่ basic ที่สุดนะครับ คือการคุมลูกน้องแบบที่ลูกน้องไม่มี skill อะไรเลย หรือว่าไม่มี skill กดใช้เลย อย่างเช่นต้นไม้นะครับของ Nature Prophet นะครับ แล้วก็อย่างเช่นแมงมุมของ Bloodmaster หมาป่าของ Lycan หมูของ Beastmaster นะครับ รวมถึงนกด้วยนะ แล้วก็รวมถึง ลูกน้องที่อาจจะเก่งขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ต้องมี skill กดใช้อยู่ดี อย่างเช่น Golem ของ Warlock หรือ Forge Spirit ของ Invoker นะครับ ตัวม่วงๆของ Enigma ด้วย ประมาณนี้ จะเป็นลูกน้องที่ไม่มี skill กดใช้ ซึ่งหลักการก็ไม่มีอะไรก็คือคุณใช้ 1 2 3 เนี่ยเป็นหลัก 1 คุมฮีโร่ 2 คุมลูกน้องอย่างเดียว แล้วก็ 3 คุมทั้งหมด แค่ 3 ปุ่มเนี่ยคุณสามารถทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการ ดันป้อมพร้อมกับลูกน้องนะครับ หรือส่งลูกน้องไปดันอีกป้อมหนึ่งโดยคุณกด 2 อ่ะ แล้วคุณกด 1 กลับมาสลับกันอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ในฮีโร่ตัวที่สามารถใช้ลูกน้องไปสอดแนมไปดู rune ไปดูป่าตรงข้ามได้อย่างเช่น Invoke หรือ Lycan อย่างเงี้ยครับ ก็ทำได้ง่ายๆเลยคุณก็กดเลข 2 แล้วก็ กดเดินไปอีกทางหนึ่งนะ แล้วคุณก็เอาตัวฮีโร่คุณเนี่ยฟาร์มในเลนใช่ปะ เนี่ยครับ คุณก็สามารถส่ง Forge Spirit ไปดู rune หรือคุณส่ง หมาป่า Lycan ไปส่องป่าฝั่งตรงข้ามได้ สำหรับเคสอีกเคสหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นเคส basic เหมือนกันคือฮีโร่ที่มี skill แยกร่าง รวมถึง Manta Style ด้วยนะครับขวานแยกร่าง อย่างเช่น Terrorblade Naga Anti-Mage Luna และรวมถึง Shadow Demon ด้วยนะครับ เพราะว่า skill 1ก็สร้างแยกเหมือนกันนะ วิธีคุมก็ง่ายมากเลยเหมือนกับการ สร้างลูกน้องแบบที่ไม่มี skill กดใช้เลย ก็คือเวลาคุณแยกร่างออกมาเนี่ย 2 ตัวอย่างนี้ใช่ไหม คุณกดเลข2คุณก็จะสามารถส่งลูกน้องไปอีกที่หนึ่งแล้วตัวคุณอีกที่หนึ่ง หรือคุณกดเลข3คุณก็สามารถคุมพร้อมกันให้เขาโจมตีตัวเดียวกันนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีอีก option หนึ่งในการตั้งค่าที่คุณตั้งได้สำหรับ การ แยกร่างนะครับ หรือการเรียกลูกน้องก็ได้นะ ก็คืออันนี้ กดตัวเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ Auto Select Summon Unit หรือเลือกตัวที่ถูกเรียกออกมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดอันเนี้ยติ๊กถูกอยู่อะ เวลาคุณแยกร่างอะ มันจะเลือกร่างแยกให้เลยอย่างเงี้ย 3 ตัวพร้อมกันเลยเห็นไหมครับ อย่างนี้นะ แต่ถ้าคุณเอาออก เวลาคุณกดแยกร่างครับ มันจะเลือกแค่ร่างจริงออกมา แบบนี้ แล้วคุณต้องกดเลข2เพื่อเลือกแค่ร่างแยกอีกทีหนึ่ง หรือถ้าคุณอยากเลือกทั้งหมดคุณต้องกดเลข3อีกทีหนึ่ง สำหรับผมเนี่ยคือผมถนัดแบบเปิดนะ เพราะว่าเวลาผมต้องการให้เขาลุมอัดฮีโร่ตัวเดียวกันอ่ะ จะทำได้เร็วมาก คือคุณกดแยกร่างแล้วคุณก็ลุมเลย หรือถ้าคุณอยากเดินแยกกัน ผมก็จะกดแยกร่างแล้วกดเลข1เพื่อเอาฮีโร่ตัวเดียวออก แล้วก็ส่ง ร่างแยกไปอีกที่หนึ่งนะครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับทริคฮีโร่ที่ใช้ร่างแยกนะครับ คือถ้าคุณอยากจะส่งร่างแยกไปหลาย ๆ ที่ในเวลาเดียวกันเนี่ย มันจะมีการทำงานเพิ่มเติมของ กรุ๊ปนิดนึง เวลาคุณแบบรวบหลาย ๆ ตัวแบบเนี้ย คือเวลาคุณกด control ค้างไว้แล้ว สั่งเดินนะครับ มันจะไปเฉพาะตัวคุณสังเกตนะ มันไปเฉพาะตัวนะ ผมกด control ค้างไว้นะ แล้วผมเดินอย่างเงี้ย เทียบกับผมไม่กด control มันจะไปพร้อมกันหมด เห็นไหมครับ trick เนี่ยครับคุณสามารถใช้ควบคู่กับการกด tab เดิน tab เดินได้โดยการคุณกด control ค้างไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ tab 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 เดิน tab เดินอย่างเงี้ย มันทำให้คุณกระจายร่างแยกได้รวดเร็วมากคุณสังเกตไหม แต่ว่ามีอันนึงที่ต้องเหมือนกับจำไว้ก็คือเวลาคุณกด control ค้างไว้แล้ว tab เนี่ย การเลื่อนกลุ่มอ่ะมันจะเลื่อนไปข้างหลังนะครับ คุณสังเกตตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ ผม control ค้างไว้นะแล้ว tab คุณเห็นว่ามันเลื่อนย้อนหลังไหม กับเทียบกับ tab ปกติอ่ะมันจะไปข้างหน้า ไปข้างหน้า อันนี้ย้อนหลัง ไปข้างหน้า โอเค พอรู้เช่นนี้แล้วก็แค่เหมือนกับ จำไว้ว่ามันสลับกันที่นี่คุณส่งร่างแยกไปไกลๆหลายๆตัวพร้อมกันได้ละ อันนี้ก็เป็นเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับสำหรับการกด control เพื่อ แยกออกคำสั่งกับ unit แต่ละตัวในกลุ่มกับการเคลื่อนที่นะครับผม จริงๆอันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้กับ การคุมตัวอื่นๆได้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่า จะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรอก ถ้าคุณไม่ต้องการจะแบบ ให้มันเดินแยกๆกันอย่างเร็วๆอะนะ เพราะฉะนั้นทริคนี้ก็ ส่วนใหญ่จะสำหรับนากานี่แหละ คือเป็นฮีโร่ที่เขาต้องการจะเอาร่างแยกกระจายออกไปให้เร็วที่สุดครับผม
As you say.
โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงขั้น Advanced นะครับ ก็คือการคุม unit ที่มี skill กดใช้ที่แตกต่างกับตัวที่คุณมีอยู่
So I go.
ง่ายที่สุดของกลุ่มเนี่ยคือการใช้ creep ป่านะครับ มาดูกันนะ อันนี้ผมใช้ Chen เป็นตัวอย่างก่อน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างแบบ สมมุติคุณมี creep ป่าตัวเดียวนะ คุณมีตัวเดียวแบบนี้มันจะไปเหมือนกับกลุ่มที่ใช้หมวกจับ creep หรือว่าคุณเล่นฮีโร่ Enchantress อย่างเงี้ยครับ คุณก็จะสามารถจับ creep ป่าได้แต่อาจจะไม่เยอะเท่า Chen แบบ maximum นะ วิธีการก็ง่ายมาก คุณก็ใช้ 1 2 3 เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยเวลาคุณคุมหลายตัวคุณอาจจะต้องใช้ tab พ่วงเข้ามาด้วย เวลาสลับ skill กัน อย่างเช่นนะ ผมกด อยู่ด้วยกันแบบนี้ใช่ป่ะ กด tab แล้วกด skill อย่างเงี้ย หรือผมสามารถกดเลข2แล้วเอา creep เดิมอีกที่นึง ฮีโร่เดิมอีกที่นึง อันนี้ก็เป็นแบบที่ง่ายที่สุดของขั้นนี้นะครับ ก็คือ creep ป่าตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูลำดับต่อไปนะครับสำหรับการคุม creep หลายตัว ก็ฮีโร่ที่มีลักษณะนี้ก็อย่างเช่น Chen นะฮะ เวลาคุณคุม creep หลายตัวเนี่ย คุณก็ต้องใช้ ปุ่ม 1 2 3 ควบคู่ไปกับ tab เหมือนกัน ปุ่ม 1 คือคุมแค่ Chen ตัวเดียว ปุ่ม 2 คือคุม creep ที่เหลือ แล้วก็ปุ่ม 3 คือคุมหมดเลย Chen ด้วย creep ด้วย แล้วทีนี้เวลาคุณสู้เนี่ย คุณต้องใช้การกด tab เพื่อกด skill ของ creep แต่ละตัว รวมถึง skill ของ Chen ด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าคุณต้อง tab กี่ครั้งเพื่อจะไปถึง creep ที่คุณต้องการ อย่างสมมุติถ้าคุณต้องการ stun จากเซนทอร์ก่อนคุณต้อง tab 2 ครั้งเห็นไหม แล้วกลับมาที่ Chen อย่างเงี้ยคุณต้อง tab อีก 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเหมือนกับคอยดูแถวๆนี้ชำเลืองไว้ว่าตอนนี้มันอยู่ ที่ตัวไหน ผมทำเป็นตัวอย่างช้าๆนะครับ สมมติผมเดินมาเจอแอคเนี่ย ผมเฮ้ย กด skill 1ก่อน ตามด้วยตะข่าย ตามด้วยกระทืบ ตามด้วยพายุอะไรเงี้ยผมกด tab แล้วกดทีละอันนะ แล้วก็ทำ damage อย่างเงี้ย แล้วก็ทำสลับกับการเลือกตัวเดียว เลือกอีกตัวนี้ คุณก็สามารถประยุกต์ตามสถานการณ์ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับการคุม creep หลายตัวนะครับ สำหรับ Visage นะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เหมือนกับมี creep หลายตัวเหมือนกันเนอะก็คือนกนะครับ นก Familiar คุณกด 1 ก็คือจะคุมแค่ Visage คุณกด 2 เพื่อคุมแค่ creep ก็ได้ แล้วคุณกด 3 ก็จะคุมทุกตัว ทีนี้สมมติคุณคุมแค่นก 2 ตัวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คุณต้องการจะกด stun 2 อัน คุณก็ใช้ tab สลับกัน โดยที่คุณก็ต้องหน่วง tab นิดนึงนะ เพื่อไม่ให้มัน stun พร้อมกันใช่ไหม อย่างคุณตัวแรกคุณกด Q ปุ๊บ คุณกด tab แล้วคุณรอ stun มกดตัวที่ 2 อะไรแบบนี้ครับสำหรับ การเล่น Visage นะครับ ulti ของ Brewmaster นะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนอะอีกตัวอย่างหนึ่งเลยที่คุณใช้การรวบทีเดียวหมด แล้วก็ใช้ tab สลับ skill อย่างตัวหินเนี่ยมี skill โยน stun นะฮะ ตัวน้ำเนี่ยมี skill พายุ มี Purge นะฮะ แล้วก็มี Wind Walk ส่วนตัวไฟเนี่ยไม่มี skill โอเค ถึงจุดนี้ก็หวังว่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับสำหรับฮีโร่หลายๆตัวเลยที่มีการคุมแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ อย่างเช่น Morphling อย่างเช่น Arc Warden แล้วก็อย่างเช่น Lone Druid นะครับ Lone Druid นี่ก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน จะง่ายกว่าด้วยเพราะว่าหมีก็จะมีแค่ skill เดียวที่กดได้นะครับ คือ skill คำรามนะ สำหรับ Lone Druid นะครับ คือมี2กรณีนะ อันนี้ผมพูดถึงช่วงยืนเลนต้นเกมนะครับ คือ ถ้าคุณเหมือนกับ ไม่ได้โดนกดแล้วคุณอยากจะแย่ง last hit กับฝั่งตรงข้ามอ่ะ ส่วนใหญ่คุณก็จะกด3หรือรวบกลุ่มไว้อย่างเงี้ย เพื่อ ให้เขา2ตัวเนี่ยทำ damage พร้อมกันเวลา last creep อย่างเงี้ย คือตีพร้อมกันอ่ะ มันจะทำให้แย่ง last creep ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวคุณตีพร้อมกันอย่างเงี้ย หรือไม่อีกแบบหนึ่งคือแยกคุมระหว่าง1กับ2อันนี้จะใช้เวลาเหมือนกับคุณเสี่ยงโดน gank อ่ะ ก็คือคุณเอาตัวฮีโร่คุณไปยืนห่างๆแล้วคุณก็คุมเฉพาะหมี แล้วคุณก็ใช้เลข2อ่ะ สลับตัวกันอย่างนี้นะ1 2เนี่ย แล้วก็ฮีโร่คุณก็จะยืนอยู่ที่ปลอดภัย แล้วก็อาจจะเดินหลบไปมาหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็หมีคุณก็ last creep ไป อันนี้ก็เป็นช่วงต้นเกมของ Lone Druid นะฮะ ส่วนช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเวลาจังหวะสู้กับศัตรูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นจังหวะที่คุณลุกจังหวะที่คุณจะฆ่าเขาอะคุณก็รวบ2ตัวแบบนี้แหละ คุณก็อัดฮีโร่ใช่ไหมคุณก็ไล่อัดฮีโร่กด skill buff อะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาตั้งรับอะคุณจะอยากจะแยกแหละ คุณเอาฮีโร่คุณเดินออกมาแล้วคุณเอาหมีคอยกันอะหรือเอาหมีกด skill Savage Roar อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้1กับ2แยกกันเวลาแบบวิ่งหนีนะ โอเคมาถึงฮีโร่นะครับที่ ท้าทายที่สุดเลยแหละของการคุม unit หลายตัวนะครับ ก็คือ Meepo นั่นเอง Meepo นะครับก็คือสามารถใช้วิธีที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ได้ทุกรูปแบบเลยทั้งการกด 1 2 3 นะครับ ก็คือ 1 คุมตัวหลักนะครับ 2 คุมตัวที่เหลือ แล้วก็ 3 คุมทั้งหมด ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้วิธีนี้แหละ แล้วก็ใช้ Tab ในการสลับระหว่างตัวนะครับ ในการกด skill นะ ส่วนการตั้งกลุ่มเนี่ยคือใครอยากใช้ก็ใช้ได้ แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะ ซับซ้อนไปนิดนึงอะ แล้วคุณจะงงด้วย คือจริงๆแนวการเล่นของ Meepo เนี่ยคือคุณเอาตัวหลักอะไป ไล่ฆ่าใช่ไหมหรือไปสู้ แล้วก็เวลาเจอฮีโร่ศัตรูอะ ก็เอาตัวที่เหลืออะพูฟตามมา แล้วระหว่างนั้นนะคุณก็เอาตัวที่เหลือฟาร์ม ซึ่ง คุณไม่จำเป็นต้องตั้งกลุ่มก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากตั้งก็ทำได้ ก็คืออ่ะสมมติผมตั้ง2ตัวนี้นะ ผมรวบแล้วก็กด Ctrl เลข4 2ตัวนี้รวบ Ctrl เลข5 คุณก็จะได้2กลุ่มที่แยกกันของ Meepo แล้วก็สำหรับเทคนิคเล็กน้อยเพิ่มเติมของ Meepo นะครับ คือแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมี cooldown skill แยกกันใช่ไหม คือถ้าคุณกด Tab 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 ไปเรื่อยๆแต่ละตัวเนี่ย คุณสามารถตะข่ายฮีโร่ตัวหนึ่งได้ตลอดเวลาเลย คุณดูนะ ตะข่าย Tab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  ตะข่าย อย่างเงี้ยครับ คือ cooldown ของแต่ละตัวมันจะวนมาพอดีเลย อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่ง แล้วก็ combo คลาสสิกของ Meepo คือเรา poof เข้าไปหาด้วยร่างปลอมใช่ปะ วิธีทำคือแบบนี้คือคุณกดที่ร่างปลอม แล้วคุณกด poof เข้าไปที่เป้าหมาย แล้วคุณเอาร่างจริงอะ blink ตามเข้าไป โดยคุณแค่ใช้ปุ่ม 1 2 3 เนี่ยมันจะง่ายมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะทำแบบช้าๆที่สุดที่ทำได้นะฮะ ที่มันทันนะฮะ ให้ดูนะ ผมกดเลข2นะ อันนี้ผมกดเลข2อยู่นะ ผมกด poof 4ครั้งตรงนี้นะ 1 2 3 4 กดร่างจริง blink ประมาณนี้ครับ กดร่างจริงคือกดเลข1นะ โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึง โอเค ร่างจริงอยู่นี่นะครับ นี่เลข2นะ กด poof 4ครั้งนะครับ 1 2 3 4 1 blink ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีก่อนจะจบคลิปนะครับ มีคำถามพิเศษจากทางบ้านมาเห็นถามมากันหลายคนก็คือ ผมกดใช้ไก่ไม่ได้ เพราะว่า F2 มันโดนเอาไปแล้ว หรือไม่ก็ผมคุม Meepo ไม่ได้ เพราะ F2 มันกลายเป็นไก่ <laughs> อะไรประมาณนี้ฮะ คำตอบก็คือคุณเซตได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือมันจะมีปุ่มที่เอาไว้เซตการเลือกไก่คือปุ่มนี้ เลือกโคเรียเนี่ย ของผมเนี่ยผมตั้งไว้ที่ F2 เห็นไหม แล้วผมก็ตั้งการคุมยูนิตตัวอื่นเนี่ยเป็นปุ่ม2กับปุ่ม3 มันก็เลยไม่ชนกัน สำหรับคนที่ชนนะครับ ผมแนะนำให้ลองไปเช็คดูระหว่างปุ่ม 2-3 ปุ่มนี้นะว่ามันซ้ำกันหรือเปล่า หรือคุณมีครบทุกปุ่มหรือเปล่า ถ้าคุณถนัดเลือกตัวเป็น F1 เลือกตัวทั้งหมดเป็น F3 เลือกตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ฮีโร่เป็น F2 คุณก็ใช้ปุ่ม 1 2 3 4 เป็นไก่ได้ หรือถ้าคุณเล่นแบบผมเลยตามผมเนี่ย ก็ใช้ไก่เป็น F2 ได้ สรุปก็คือคุณไปตั้งเองได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การคุมยูนิตหลายตัว แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือเทคนิคที่ผมแนะนำไปทั้งหมดเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องปุ่มลัดเนี่ย คือมันก็จะอยู่ที่ความถนัดส่วนบุคคลนะครับ ใครที่ไม่ชอบ 2 3 ก็สามารถไปเปลี่ยนได้ คอนเซปต์ก็จะตามเดิมที่ผมพูดไปทั้งหมด แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีเทคนิคเพิ่มเติม หรือมีอะไรมาเสริมที่ผมพูดไปก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลย ถือว่าให้เพื่อนๆท่านอื่นเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Lakoi Dota 2 ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ